พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดผมฉีดน้ำหอมตัวนี้แล้วทำไมมันไม่ติดเลยอ่ะคุณเบิร์ดครับผมฉีดน้ำหอมยังไม่ทันถึงที่ทำงานมันหายไปหมดแล้วไม่เป็นไรครับวันนี้ผมมากับ 5 เทคนิคที่ทำให้น้ำหอมคุณติดทนขึ้นพร้อมกันแล้วไป สวัสดีครับผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาอีกแล้ววันนี้เนี่ยมันเป็น topic ที่เป็น pain point ของคนใช้น้ำหอมทุกคนนะครับซื้อน้ำหอมมากลิ่นหอมมากเลยโอ้โหสุดยอดแต่ฉีดปั๊บแม่งหายหมดนะครับไม่เกิน3ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้กลิ่นละวันนี้ครับผมจะมาบอกเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคสุดยอดของผมที่ผมใช้นะที่ทำให้น้ำหอมของคุณติดทนขึ้นครับมาเริ่มเทคนิคแรกกันเลยครับ เทคนิคแรกง่ายที่สุดครับคุณก็เลือกน้ำหอมที่มันติดทนสิ น้ำหอมที่มันติดทนเนี่ยเลือกยังไงครับง่ายๆครับหลักการมีอยู่3หลักอันดับแรกครับดูความเข้มข้นครับคือน้ำหอมเนี่ยมีความเข้มข้นต่างกันนะครับใครเคยสังเกตข้างกล่องเนี่ยมันจะมี Eau de Toilette Eau de Parfum Parfum Eau de Cologne นะครับพวกนี้ดูได้ระดับหนึ่งครับผมบอกว่าดูได้ระดับหนึ่งเพราะว่ามันไม่เสมอไปครับตามหลักเนี่ย Eau de Parfum มันควรจะ perform ดี Eau de Toilette ถูกไหมครับจะบอกว่าถ้ามีมา10ตัวเนี่ยอาจจะจริงสักประมาณ7ตัวครับเช่นถ้าคุณรู้จัก Thierry Mugler ครับเป็นน้ำหอม EDT หมดเลย Eau de Toilette แต่ perform ดีกว่า Eau de Parfum บางตัวเช่น The One Dolce Gabbana เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหลักการที่ดูได้คร่าวๆหลักการแรกครับหลักการที่2ครับเวลาสมมุติว่าคุณสั่งโดยที่ยังไม่ได้ไปดูของจริงนะคุณดูสีน้ำหอมครับคืออันนี้เนี่ยก็ไม่ 100% อีกเหมือนกันช่วยได้ครับลองดูดีๆสีเข้มๆเนี่ยส่วนมากจะติดทนมากกว่าสีอ่อนๆครับเพราะว่ามันอาจจะมีส่วนผสมของพวก oriental หรือเป็นพวก spicy หรือเป็นพวกไม้พวกนี้ครับจะอยู่ติดทนมากกว่าส่วนอันดับที่3ครับอันนี้ผมใช้บ่อยมากครับก็คือเข้าไปที่ fragrantica.com ครับเป็นเว็บที่เป็น user จริงใช้น้ำหอมตัวนั้นครับแล้วเอามารีวิวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ความคิดเห็นจากคนที่ใช้น้ำหอมตัวนี้นะยิ่งตัว popular มากๆเนี่ยก็จะยิ่งมีคนมาเม้นนะครับว่ามันติดทนติดไม่ทนนะครับลองดูได้เลยใน Fragrantica แต่โดยสรุปแล้วเนี่ยคุณเนี่ยต้องใช้3อย่างนี้รวมกันครับความเข้มข้นอะไรก็สีเป็นยังไงครับแล้วก็ดู Fragrantica ถ้าคุณดูประกอบกัน3อย่างเนี่ยคุณจะเจ๋งไป 70-80% แล้วว่าน้ำหอมตัวนี้มันติดทนหรือไม่ทนนะครับแต่จะให้ที่สุดนะครับก็คือไปลองครับที่เคาน์เตอร์ผิวของแต่ละคนเนี่ยน้ำหอม perform ต่างกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเองดีสุดครับเทคนิคที่1ครับเลือกน้ำหอมที่ติดทนนั่นเองนะครับอันดับที่2ครับที่จะช่วยคุณได้คุณบำรุงผิวในจุดที่คุณฉีดน้ำหอมประจำครับทำไมต้องบำรุงครับคุณลองนึกภาพถ้าเกิดผิวคุณเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆครับเวลาคุณฉีดน้ำหอมไปปั๊บเนี่ยน้ำหอมมันก็มีความเป็นน้ำมันหอมระเหยอยู่ข้างในถูกไหมครับมันก็จะไปซึมตามผิวของคุณนะครับเพราะว่าผิวคุณมันแห้งมันก็ต้องการไขมันถูกไหมครับแล้วก็ไม่ได้กลิ่นนะครับแต่ถ้าคุณบำรุงผิวสม่ำเสมอนะผิวคุณชุ่มชื่นนะครับน้ำหอมมันก็จะไม่ซึมเข้าไปในตัวผิวที่แห้งๆไม่ดูดน้ำหอมนั่นเองใช้โลชั่นนะครับบำรุงผิวประจำตัวที่ผมใช้ประจำก็เป็นครีมหมีนะครับผมเนี่ยเป็นคนแพ้ง่ายมากผมต้องใช้ครีมนี้นะครับไม่มีกลิ่นนะครับทาหน้าด้วยทาคอด้วยทีเด็ด trick ที่3ครับผมเคยสอนวิธีการฉีดน้ำหอมไปถูกไหมครับว่าต้องฉีดที่จุดชีพจรตรงคอตรงหลังคออะไรก็ว่าไปนะครับแต่จุดหนึ่งครับที่ถ้าเกิดน้ำหอมตัวไหนเนี่ยที่มัน perform ไม่ดีนะครับติดไม่ทนเนี่ยผมจะฉีดอีกจุดหนึ่งครับก็คือเสื้อนั่นเองนะครับผมลองมาละเวลาฉีดเสื้อเนี่ยมันจะอยู่ทนกับติดผิวครับเวลาคุณฉีดผิวเนี่ยคุณจะได้ความร้อนจากผิวถูกไหมทำให้น้ำหอมกระจายตามที่ผมเคยสอนไปแต่ถ้าคุณฉีดเสื้อเนี่ยความร้อนน้อยกว่าครับมันทำให้น้ำหอมกระจายช้าครับมันก็จะทำให้น้ำหอมติดทนขึ้นแต่อาจจะกระจายไม่เท่ากับผิวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือฉีดทั้งผิวฉีดทั้งเสื้อครับอาจจะฉีดเสื้อตรงกลางตรงนี้ก็ได้ครับ แขนเสื้อนี่ก็ได้นะครับ เทคนิคที่ 3 ก็คือฉีดเสื้อครับ ต่อไปครับ เทคนิคที่ 4สำคัญมากครับ คุณต้องเก็บน้ำหอมไม่ถูกครับทำไมต้องเก็บน้ำหอมไม่ถูก เพื่อให้น้ำหอมติดทนขึ้นครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเก็บน้ำหอมไม่ถูกแล้วเนี่ยมันก็ทำให้น้ำหอมคุณเสียครับพอน้ำหอมคุณเสียน้ำหอมคุณก็ไม่ติดทนครับแค่นั้นง่ายๆ ต้องแก้ที่ต้นเหตุด้วยครับ บางคนเนี่ยไปหาวิธีฉีดสารพัดครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเก็บน้ำหอมไม่ถูกนะครับน้ำหอมเสียคุณฉีดให้ตายยังไงก็ไม่มีทางที่จะติดทนนะครับเพราะฉะนั้นครับไปดูครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับวิธีเก็บน้ำหอมที่ถูกต้องของผมนะครับจากคลิปที่แล้วตามไปเสพเทคนิคต่อไปครับเทคนิคที่5ครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณทำ4เทคนิคแรกแล้วเนี่ยมันไม่สำเร็จมันแบบโอ้ยังไงก็ไม่ติดไม่ทนนะครับก็พกไปฉีดแม่งเลยครับก็คือคุณพกใส่หลอดเล็กๆครับไปฉีดที่ทำงานครับเวลาคุณอยากจะเติมก็เติมครับอย่างของผมเนี่ยผมมีของแบรนด์ชื่อ Essential นะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าดีถ้าตัวไหนเนี่ยผมรู้ว่ากลิ่นมันบางเบานะครับแต่กลิ่นมันดีมากเอาไปฉีดระหว่างวันครับอยากจะฉีดเมื่อไหร่ก็ฉีดครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาว่าน้ำหอมติดไม่ทนนะครับแล้วก็อ๋อผมมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกครับอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะครับสำคัญเหมือนกันก็คือคุณต้องมีน้ำหอมหลายขวดครับทำไมคุณต้องมีน้ำหอมหลายขวดเพื่อให้น้ำหอมติดทนขึ้นครับเอาอีกแล้วประหลาดอีกแล้วเพราะว่าบางทีน้ำหอมแม่งติดทนอยู่แล้วครับแต่เราฉีดน้ำหอมกลิ่นเดียวเป็นประจำครับดมดมดมทุกวันทุกวันครับเราชินครับพอเราชินเนี่ยเราคิดว่าน้ำหอมเราแม่งไม่ทนเลยแต่คนอื่นเนี่ยโหดมทีนี้ฆาตกรรมหมู่คนอื่นหมดเป็นตู้น้ำหอมเคลื่อนที่นะครับหรืออาบน้ำหอมมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคพิเศษสุดท้ายที่ผมแถมให้ครับคือจงมีน้ำหอมหลายๆขวดครับฉีดสลับกันทุกวันครับ perfect ที่สุดโอเคก็หมดไปแล้วครับสำหรับเทคนิคที่ผมมาแชร์นะว่าทำยังไงให้น้ำหอมมันติดทนขึ้นนะครับฝากติดตาม Scent of Byrd ครับแล้วก็ Scent Tips ครับที่ผมจะเอา tip and trick เกี่ยวกับการฉีดน้ำหอมนะครับมาให้ทุกคนฉีดน้ำหอมมีความสุขมากขึ้นมาบ้าน้ำหอมแบบผมนะครับจะได้มีเพื่อนชวนเสียเงินนะครับตอนนี้เป็น episode ที่3ละสัญญาว่าจะมี episode ต่อไปครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับฝากติดตามครับ Subscribe ครับ Scent of Byrd ครับกดกระดิ่งด้วยครับทำให้คุณเนี่ยรู้ก่อนนะครับเวลาผมออกคลิปเนี่ยมันจะเด้งไปหาที่คุณเลยฝากติดตาม Instagram ครับอัปเดตชีวิตของผมนะครับชีวิตประจำวันเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องน้ำหอมวันนี้ใช้น้ำหอมอะไรอะไรเงี้ยครับตอนที่ไม่อัพคลิปก็จะอัปเดต Instagram ครับแล้วก็ Facebook Page ครับอันนี้ก็แชร์เรื่องเกี่ยวกับน้ำหอมครับน้ำหอมออกมาใหม่ตัวไหนน่าสนใจอะไรเงี้ยครับก็จะแชร์อยู่ในนั้นแล้วก็มี Quick Review อยู่ในนั้นด้วยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ที่ดู Scent Tips กับ Scent of Byrd นะครับผมไปก่อนละบ๊ายบาย